สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูแอปนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยร่างกายของเรา และในวันนี้นะคะ คุณครูแอปก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญเด็กๆพบกับนิทานสนุกๆของคุณครูแอปเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ นิทานเรื่อง ไอ้หยาเหม็นจัง เรื่องและภาพลำพูนแสงลบ ลันลาลันลา ท้องฟ้าสดใส ลากของเล่นไป สุขใจเริงร่า เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน อยากให้มาหา เพื่อนรักทั้งห้า มาเล่นด้วยกัน นั่งเล่นปะเดี๋ยว แมวเหมียวนั่นเอง ยูฮูคนเก่ง รีบเร่งมาหา พอเข้ามาใกล้ เหมียวร้องไอ้หยา ไม่เล่นดีกว่า ไปแล้วหนาหนูเก่ง กระต่ายเดินมา ยิ้มร่าสดใส ทักทายแต่ไกล เล่นอะไรหนา พอเข้ามาใกล้ กระต่ายไอ้หยา ไม่เล่นดีกว่า ไปแล้วหนาหนูเก่ง เก่งเริ่มแปลกใจ ทำไมเพื่อนหนี อ้าว นั่นคุณหมี เล่นทีเถิดหนา พอเข้ามาใกล้ หมีร้องไอ้หยา ไม่เล่นดีกว่า ไปแล้วหนาหนูเก่ง หนูเก่งหน้าจ๋อย เฝ้าคอยเพื่อนเล่น หนูจ้อยมาเห็น ฉันเล่นด้วยจ้า พอเข้ามาใกล้ หนูร้องไอ้หยา ไม่เล่นดีกว่า ไปแล้วนะหนูเก่ง แง่ แย่แล้วคราวนี้ เพื่อนเล่นไม่มี วิ่งหนีไปไหน ช้างผ่านมาเห็น เก่งจ๋าเป็นอะไร พอเข้ามาใกล้ ช้างร้อง ไอ้หยา ไอ้หยาไอ้หยา ช้างจ๋าทำไม เพื่อนเข้ามาใกล้ แล้วร้องไอ้หยา ช้างหันมาบอก พูดออกไปว่า ผมเธอแหละหนา เพื่อนว่าเหม็นจัง โถ ผมเอ๋ยผม ทำไมเหม็นจัง เพื่อนไม่อยากเล่น รีบเพ่นหนีเลย สระผมแสนยาก ลำบากเหลือหลาย แสบตาไม่หาย ฟองไหลเข้าตา โอ้โอนั่นใคร ถืออะไรมา เพื่อนเพื่อนนี่นา กลับมาหาเก่ง โอ้โออย่าร้อง เพื่อนพ้องร้องเพลง มาเถอะหนูเก่ง รีบเร่งสระผม สระผมไม่ยาก ถ้าหากแหงนหน้า เมื่อฟองไหลมา หลับตาก็ได้ แหงนหน้าหลับตา ง่ายหนาจำไว้ คราวหน้าต่อไป ไม่กลัวสระผม เย้ ผมหอมจังเลย นิทานของคุณครูแอปก็จบลงแล้วค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆคะ นิทานเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องของหนูเก่ง หนูเก่งเป็นเด็กที่น่ารักมากเลย แต่ว่าหนูเก่งเนี่ย ไม่ชอบสระผม แล้วก็ผมเหม็นมากเลย เพื่อนๆก็ไม่อยากเล่นด้วย ดังนั้นนะคะเด็กๆ เด็กๆอยู่ที่บ้าน คุณครูแอปก็อยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลร่างกายของตนเองนะคะ สระผม ตัดเล็บให้สะอาด จะได้ไม่มีเชื้อโรคเข้ามานะคะ คุณครูแอปก็ขอฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วย แล้วเราจะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง